นิสัมมะการนังเสยโย เป็นพุทธภาษิต ที่บรมครูของหมู่เราได้ตรัสไว้ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะพูดอะไร แม้แต่ความคิดอ่านใดๆที่เราคิดเราอ่าน เราจำต้องทบทวน นิสัมมะการนังเสยโย ให้มีเวลาทบทวน ให้มีเวลากลั่นกรอง ท่านจะได้มาซึ่งความเข้าใจในสิ่งที่ทำคำที่พูด แม้แต่ความคิดอ่านใดๆที่มีอยู่ ก็จะได้เหตุได้ผลมากขึ้น จำเป็นต้องทำ จำเป็นต้องพูด แม้ที่สุดความคิดก็ยากต่อการที่จะหยุดได้ เพราะยังมีลมเข้าลมออก ร่างกายยังปกติ จิตใจยังสมบูรณ์อยู่ เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะต้องกลั่นกรอง เราจะต้องมีเวลาทบทวน เราจะต้องมีเวลาใคร่ครวญ ไม่ว่าเราจะรับผิดชอบอะไร พระพุทธเจ้าเน้นให้หมู่เรานั้นได้ใคร่ครวญได้พิจารณาได้ตรึกตรอง ว่าได้กับเสียนั้นอะไรจะมากกว่ากัน เสียก็ได้อะไรจะมากกว่ากัน เราต้องมีเวลาใคร่ครวญให้มาก แต่ตามใจปากก็ยุ่งยากไม่มีที่สิ้นสุด แต่ตามใจความอยากก็ยังไม่มีวันจบวันสิ้น แม้ได้เชื่อความคิดเจ้าของ เสียทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นึกที่คิดที่ปรุงที่แต่งที่ชงเรื่องขึ้นมา ก็คงจะต้องเสียหลักไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยความเข้าใจอย่างนี้ จึงต้องให้มีเวลานั่งสมาธิ สงบสติอารมณ์ สงบจิตสงบใจ เพื่อจะให้ได้มาซึ่งความเข้าใจมากขึ้น ความเข้าใจมากขึ้น เพื่อจะได้มาความเข้าใจมากขึ้น เรียกว่าสงบจิตสงบใจ เพื่อจะให้ได้มามากขึ้น ด้วยความเข้าใจอย่างนี้ การเฝ้าฝึกปฏิบัติ ของหมู่เรานั้นจึงจำเป็นแนวโอปนายิโก โยนิโสมนสิการ ทำไว้ในใจโยจนละเอียด วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยทุกรูปแบบ เพราะจากประสบการณ์มันสอนให้เรารู้ว่าอะไรคืออะไร จากประสบการณ์สอนให้เราไม่ประมาท จากประสบการณ์ของชีวิตสอนให้เราฉลาดเฉลียว ฉลาดใจ ไม่ตกที่นั่งลำบาก จึงมีเวลากลั่นกรองมีเวลาทบทวน มีเวลาใคร่ครวญ หาเหตุหาผล หาที่มาที่ไปกับทุกคน จะได้ความละเอียดมากขึ้น จะได้ความเข้าใจมากขึ้น ไม่จะมาเสียใจทีหลัง ไม่ใช่มาเจ็บใจทีหลัง ไม่ใช่เข็ดแล้วไม่จำ เข็ดแล้วต้องจำ เข็ดแล้วต้องจำ ต้องมีเวลาทบทวน ต้องมีเวลาใคร่ครวญ ว่าได้ฟังมามากได้เห็นมามากได้รู้มามากได้สัมผัสมามาก ได้อยู่ใกล้มามาก และประสบการณ์มันก็สอนให้เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมามากต่อมาก เรียกว่า ไม่มีที่สิ้นสุด ครั้นเมื่อเราได้มาฝึกมาปฏิบัติ เรียกว่าสติอารมณ์ของเรานั้นอยู่อยู่ได้และได้อยู่กับเนื้อกับตัว ควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองได้ มีเวลาเข้าห้องพระทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นนั่งภาวนาเช้าเย็น แม้จะเป็นวันเล็กวันน้อยวันนิดวันน้อย ก็ดูว่าประโยชน์มหาศาลมันเกิดขึ้น ก็ดูว่าประโยชน์มหาศาลมันเกิดขึ้น จากการเก็บเล็กผสมน้อย จากการเก็บนิดผสมน้อย ความเข้าใจของเราก็จะดูว่ามีหลัก เอามาทวนเอามาทบ อดีตนั้นคือครูคืออาจารย์ ปัจจุบันคืองานที่เราจะต้องฟอกแล้วฟอกอีก เพื่อจะได้ไม่เผลอไม่ขาดสติ ต้องมีเวลาลดเวลาละเวลาเลิกเวลาเพิกถอน เวลาถอดถอนถ่ายถอนตัวเอง ออกจากห่วงมหันนบที่ใหญ่ ในการสงบสติอารมณ์ของตัวเอง เรียกว่าสงบสติอารมณ์ของตัวเองให้ได้ จะได้รับผิดชอบตัวเองมากขึ้น จะได้รับผิดชอบตัวเองมากขึ้น เรียกว่ามีเวลารับผิดชอบตัวเองมากขึ้น ทำใจ และก็ต้องทำใจอยู่นั่นแหละ เพราะประสบการณ์มันสอนให้เรารู้ผิดรู้ถูก เชื่อใจทางวางใจคนจนใจเจ้าของ ในที่สุดถ้าปล่อยตามความรู้สึกนึกคิดเจ้าของก็เสียหลัก เสียหลักเพราะปล่อยตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง ไม่ได้เป็นเพราะเหตุอย่างอื่น แต่ว่าเสียหลักเพราะการปล่อยตามใจเจ้าของ เรียกว่าปล่อยตามใจเจ้าของ พอปล่อยตามใจเจ้าของแล้วก็เสียคู่เสียคน ในผลของการได้ฝึกได้ปฏิบัติ จึงเข้าใจ และเข้าใจได้ง่ายขึ้น ในผลแห่งการเฝ้าฝึกปฏิบัติจึงเข้าใจได้ง่ายขึ้น ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติได้ปฏิบัติถึง จึงมีเวลาใคร่ครวญเจ้าของ มีเวลาทบทวนเจ้าของ ว่าผิดถูกชั่วดีบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์กับการเสียผลประโยชน์ มีเวลาทบทวน มีเวลาใคร่ครวญกลั่นกรองสิ่งเหล่านี้ เพ่งพินิจพิจารณาสิ่งเหล่านี้ ด้วยย่อแยบคายด้วยอุบายต่างๆ คำเดียวไม่อิ่มพูดประโยคเดียวไม่รู้เรื่อง คำเดียวไม่อิ่มไม่อิ่มพูดประโยคเดียวไม่รู้เรื่อง เมื่อเป็นอย่างนี้ จำต้องเข้าใจ จำต้องละเอียด จำต้องรอบคอบ ในส่วนลึกของใจเจ้าของ ไม่ว่าจะทำอะไรพูดอะไร แม้แต่ความคิดอ่านใดๆที่มีอยู่ พอเราสงบสติอารมณ์ได้แล้วเราก็ทบแล้วทวนอีก จะได้ไม่เป็นทุกข์เพราะเรื่องเหล่านี้ เป็นทุกข์เพราะใจอ่อนเป็นทุกข์เพราะรับปากง่าย เป็นทุกข์เพราะใจอ่อนคือใจง่าย แล้วก็รับปากง่าย เลอไปคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเหมือนกัน ปล่อยตามใจเจ้าของปล่อยตามใจเจ้าของ ไม่มีเวลากลั่นกรอง เพราะความเอียงมันเกิดขึ้นในใจ เอียงเพราะรักเพราะชังเพราะกลัว เพราะไม่รู้ ก็มีความเอียงมันเกิดอยู่ในใจของเรา การกระทำคำพูดใดๆก็ค่อนข้างจะหาเหตุหาผลได้ยาก เพราะความเอียง มันเข้าแทนที่ ทำอะไรเพราะความพอใจเจ้าของ ไม่ได้ทำด้วยหลักเหตุผลว่าประโยชน์หรือคุณคุณหรือโทษ ทำอะไรเพราะความกลัว กลัวจนระแวงกลัวจนสงสัยกลัวจนเป็นห่วงเป็นใย กลัวจนเป็นทุกข์เป็นร้อนกลัวไปหมด พอมีความกลัวแล้วมันก็เสียหลักเท่านั้นเอง ไม่ได้นึกถึงความจริงอะไรทั้งนั้น เพราะความกลัวมันก็มาแทนที่ ความดีทั้งหลายทั้งมวลมันก็หนีไปหมด แม้ที่สุดไม่ได้พิจารณาไม่ได้มีปัญญาอะไร เรียกว่าทำทรงเดชพูดทรงเดช แล้วก็รับผิดชอบทรงเดช ไม่มีเวลาจะทบทวนไม่มีเวลาจะหาความละเอียดให้กับสิ่งเหล่านั้น โอกาสที่เราจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีอยู่ตลอดเวลา โอกาสที่เราจะช้ำใจมีอยู่ตลอดเวลา โอกาสที่จะนั่งนอนกินน้ำตาก็มีอยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุไม่เป็นคนละเอียด ไม่ละเอียดไม่รอบคอบ จะเอาให้ได้ง่ายๆเอาให้สะดวกเอาให้สบายไว้ก่อน ไม่มีเวลาใคร่ครวญไม่มีเวลาทบทวนใดๆ ยิ่งความอยากมันสิงอยู่ในใจมนุษย์สัตว์โดยทั่วๆไปแล้ว แต่ว่าจะลืมผิดลืมถูกลืมดีลืมชั่ว เมื่อความอยากมันสิงอยู่ในใจมนุษย์และสัตว์ แทบจะไม่มีเหตุมีผล แทบจะไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะอำนาจของความอยากมันสิงอยู่ในใจ เมื่ออำนาจของความอยากมันสิงอยู่ในใจแล้ว มันก็ยากต่อการที่จะแก้ ยากต่อการที่จะปรับ ยากต่อการที่จะแก้ยากต่อการที่จะปรับ ในความเข้าใจอย่างนี้จึงต้องแก้โดยหลักของการฝึกทบทวนพิจารณา ผิดเป็นครูเป็นอาจารย์ไม่ซ้ำเติมอีกประสบการณ์สอนให้เราเป็นคนแก้ไขตัวเอง อัตตานังเปมังกะเรทำตนให้เป็นบุคคลน่ารักมันก็จะเกิดขึ้น หาได้ทำด้วยอำนาจของความพอใจไม่พอใจ ชอบใจไม่ชอบใจ แม้ที่สุดความกลัวมันครอบงำกลัวจะไม่ได้ดีได้ดี ทำด้วยอำนาจของความกลัวสิงอยู่ในใจ นั่นก็ยากที่จะดีได้และได้ดี เมื่อความจริงเป็นอย่างนี้ จึงต้องระวังอยู่ ต้องระวังรักษาอยู่ตลอดเวลาอย่าเผลอนะ อย่าเผลอ ถ้าเผลอแล้วเบลอถ้าเบลอแล้วเสียหลัก จะทำให้เราเสียคู่เสียคนเอาง่ายๆ เพราะอำนาจของเขาว่าตามอกตามใจเจ้าของ อกเขาอกเราใจเขาใจเรา มีเวลาใคร่ครวญมีเวลาทบทวน มีเวลากันกรอง เรียกว่ามีเวลาหาเหตุหาผลมาหักล้างกับสิ่งที่มีอยู่ เราถึงจะได้ชื่อว่าเป็นการที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความกลัว ความจริงแล้วไม่เคยปฏิเสธอะไรทั้งนั้นแหละ อาศัยว่ามีปัญญาพิจารณาวิเคราะห์วิจารณ์สิ่งที่เกิดขึ้น จึงรู้ว่าที่มาที่ไปมีลักษณะอย่างไรที่ไปที่มามีลักษณะอย่างไร ถึงบอกว่าต้องลดต้องละต้องเลิกต้องเพิกต้องถอนทิฏฐิมานะออกจากใจออกของ บ้านแตกแสลกขาดพังพินาศล่มจมเพราะเรื่องทิฏฐิมานะ ขิงก็ราคาก็แรง เรียกว่ายากต่อการยอม เรียกว่าไม่ยอม พอไม่ยอมแล้วมันก็ไม่เย็นพอไม่ยอมมันก็ไม่มีผลประโยชน์จะพึงได้ พอไม่ยอมมันมีแต่เสียกับเสียทั้งนั้นแหละ ถ้าทิฏฐิมานะมันเกิดขึ้นในใจ ไม่มีเวลาทบทวนไม่มีเวลากลั่นกรองไม่มีเวลาใคร่ครวญ หากทิฏฐิมานะมันเกิดขึ้นกับใจ อะไรแล้วมันจะตามมา อะไรมันจะตามมา จึงอยากรู้ว่าอะไรมันจะตามมา ข้อปฏิบัติใดๆของเราก็จะง่ายขึ้น ว่าอะไรมันจะตามมาถ้าเราปล่อยตามจิตตามใจของ ต้องมีเวลาต้องมีเวลาทบแล้วทวนอีก จึงบอกของจริงนะอยู่ได้ ของไม่จริงนะอยู่ไม่ได้ ของจริงนั้นต้องยอมต่อเหตุต่อผลต่อสิ่งที่มีอยู่ แต่ว่ายอมเป็นเย็นได้ยอมเป็นรักษาผลประโยชน์ได้ ยอมเป็นแล้วเป็นใหญ่ได้ยอมเป็นแล้วก็สูงขึ้นได้ ด้วยรูปแบบของการอยู่ฝึกและปฏิบัติ จิตใจเราก็จะได้หักห้ามหัวใจเจ้าของได้ง่ายขึ้น ปัญญาซึ่งเฝ้ากำหนดทุกรูปแบบที่ยืนเดินนั่งนอนก็ทำเหมือนกัน วิเคราะห์วิจารณ์วิจารณ์อยู่วิจารณ์อยู่ทุกรูปแบบที่มีอยู่ เรียกว่าวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยได้กับทุกเรื่องทุกอย่าง ใครจะอย่างไรใครจะเป็นยังไงก็ดูออกว่าคืออะไร ดูลึกๆแล้วเข้าใจว่าคืออะไร เมื่อเข้าใจแล้วมันก็จะนิ่งแล้วก็สงบสว่างลงไปได้ ทำให้เราไม่สับสนกับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้ดูได้อยู่ใกล้ได้รับรู้ได้สัมผัส ทำให้เรานั้นไม่สับสน ตัวลดตัวละตัวเลิกตัวเพิกตัวถอนทิฏฐิมานะมันก็ง่ายขึ้น ทำให้เราเป็นคนละเอียด ทำให้เราเป็นคนรอบคอบทำให้เราเป็นคนเย็นขึ้น จึงบอกตามใจไม่ได้ล่ะ ต้องหักห้ามต้องฝืนต้องข่มต้องทนต้องอด เพราะเคยตามใจมามากต่อมา จึงมาเป็นอยู่อย่างนี้ ด้วยอำนาจของความอยากที่ฝังอยู่โดยทั่วไป อยากได้ใครดีอยากมั่งอยากมีอยากรำอยากรวยอยากสวยอยากแข็งแรงอยากอยู่สบาย แม้แต่ตายก็ไม่อยากตายทรมาน ความอยากนั้นมันพายเรานั้นเสียหลักได้ถ้าเราเผลอไป เพราะความจริงมันไม่ได้เป็นดังที่เราอยากซ้ำไปด้วย ยิ่งทำเหตุไม่พอ ความขยันความอดทนความลดละทิฏฐิมานะมีน้อย ยิ่งทำให้เรานั้นเสียคู่เสียคนกับสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย อาศัยว่าเราตัดใจและทำใจได้กับสิ่งเหล่านี้ การร่วมรับผิดชอบชะตากรรมตัวเองจึงมีค่าของการเกิดมาในศาสนานี้ ทำให้มีค่าในการเกิดมาพบในศาสนานี้ กลายเป็นคนแกร่งคนแข็งด้วยเหตุด้วยผล คนยอมด้วยเหตุด้วยผล เรียกว่ายอมด้วยเหตุด้วยผล ยอมด้วยเหตุด้วยผล ความละเอียดของใจนั้นจึงมีหลักเป็นอย่างนี้ ในการเฝ้าฝึกปฏิบัติ ให้ความมุ่งหวังในความตั้งใจที่มีอยู่ จึงรู้ว่าคืออะไร จึงเข้าใจว่าคืออะไร ในส่วนลึกของใจจึงรู้ตื้นลึกหนาบางที่มีอยู่ ในการเฝ้าฝึกปฏิบัติจึงรู้ได้ว่าคืออะไร ความสงสัยความกังขาใดๆก็ไม่มีในใจของ พอจิตเรามันสงบลงไปแล้วมารู้อ๋อจริงๆนะ ที่เราต้องนิ่งต้องสงบ ความว่างความวางความเย็นมันถึงเกิดขึ้น การแก้ใจเราจึงแก้ได้ง่าย ความทะเยอทะยานอยากนั้นก็จะรู้ว่ามีขอบมีเขตมีเหตุมีผลมีมีที่มามีที่ไป แล้วจะได้ไม่ส่งเดชกับการต้องการของตัวเองที่มีอยู่โดยทั่วๆไป การปรับการแก้ในใจเราก็จะมีอยู่ ไม่ต้องกลัวเสียหน้าเสียตา เพราะหน้าตามันมีอยู่เท่าเดิมแล้ว ไม่ต้องกลัวการเสียหน้าเสียตา เพราะหน้าตามันมีอยู่เท่าเดิมแล้ว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเสียหน้าเสียตาหน้ามันมีจะเหี่ยวจะย่นลงทุกวัน หน้าตานับแต่วันมันจะเหี่ยวจะย่นลงทุกวัน ให้เรามีใจเป็นเหตุเป็นผลเป็นบุญเป็นกุศล การแก้การปรับการลดการละการเลิกการเพิกการถอนด้วยเหตุด้วยผลมันก็จะเกิดขึ้น ในส่วนของการรับผิดชอบตัวเองและหมู่คณะก็จะดีขึ้น อาศัยการไข้ครวญอาศัยการทบทวนอาศัยการกลั่นกรอง ที่มาที่ไปก็จะมีหลักใจดีขึ้นที่ไปที่มาก็จะมีหลักเหตุหลักผลดีขึ้น ที่ทำให้เรานั้นมีความหนักแน่นมั่นคงในศาสนานี้ จึงหวังไว้ในหวังได้ในลักษณะของการกลั่นกรองทบทวนด้วยเหตุด้วยผลเพียงพอ อำนาจวาสนาบารมีก็จะเป็นไปด้วยความเต็มด้วยเหตุด้วยผลใจเราก็จะได้ไม่ร้อนไม่สับสนไม่วุ่นวาย ความหมายของการได้มาซึ่งความชอบธรรมด้วยบุญด้วยกุศลก็จะเกิดขึ้น จึงอาศัยความสงบระงับของใจเป็นเบื้องต้นการทบทวนคิดค้นในที่สุดก็จะมีที่มาที่ไป แล้วการวางการว่างการเย็นก็จะเกิดขึ้นกับใจเจ้าของ ความมักง่ายใจง่ายก็จะหมดไปจากใจเจ้าของ อาศัยความตั้งใจดีและความปรารถนาดี ที่เป็นทุนเดิมดั้งเดิมอยู่แล้ว เมื่อมีการกลั่นกรองเมื่อมีการทบทวน เมื่อมีการไข้ครวญ ด้วยความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจ ข้อวัดปฏิบัตินั้นๆก็จะได้เชื่อเป็นธรรมกับใจทุกแง่ทุกมุมที่เฝ้าฝึกปฏิบัติ จึงได้แต่หวังความตั้งใจที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่พยายามตั้งใจกันมาเพื่อลดเพื่อละเพื่อเลิกเพื่อเพิกเพื่อถอนทิฏฐิมานะ การได้มาซึ่งความจริงคือใจนั้นก็จะมีผลในทางปฏิบัติดีขึ้น จึงหวังได้คือความไม่มีเวรซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มุ่งเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจในกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันความพ้นทุกข์ก็จะปรากฏได้ในใจของแต่ละคน ขออนุโมทนาบุญกุศลโดยทั่วกัน วันเวลาที่มีอยู่ตั้งใจอย่างไรก็ให้รักษาความตั้งใจ ให้เป็นไปด้วยความตั้งใจที่ดีงาม ใหญ่เมฆตั้งเขาแล้วฝนไม่ตก ตั้งอกตั้งใจมาบวชมาปฏิบัติ ก็ขอให้ได้บวชได้ปฏิบัติกันเต็มเม็ดเต็มหน่วย ยืนเดินนั่งนอน มีวิสัยของความเป็นนักบวชผู้เก่าดูผู้ใหม่ผู้ใหม่ดูผู้เก่า การอยู่ร่วมข้อวัดปฏิบัติของเราก็จะดูง่ายสบายสะดวกขึ้น การอยู่ด้วยเหตุด้วยผลก็จะอยู่ได้ในลักษณะอย่างนี้